ติดตามกันต่อค่ะมั่งคั่งด้วยการวางแผนนะคะวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาพูดคุยนะคะกับแขกรับเชิญประจำของเรานะคะที่จะมาวางแผนให้กับท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นข้าราชการเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ตั้งใจจะเกษียณอายุในวัย 50 ปีด้วยค่ะแต่เคสของเขาจะเป็นอย่างไรแล้วก็จะประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้หรือไม่ร่วมพูดคุยพร้อมกันนะคะกับคุณนิพาพันธ์พูลเสถียรทรัพย์ค่ะนักวางแผนการเงินจากสมาคมนักวางแผนการเงินไทยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณนิมากนะคะวันนี้แวะเวียนมาพูดคุยกับแฟนรายการนะคะแล้วก็วันนี้เป็นหนึ่งเคสที่น่าสนใจเช่นเคยนะคะเดี๋ยวขอเล่าให้ฟังก่อนนะคะสำหรับเคสนี้ค่ะปัจจุบันนี้เขาเป็นข้าราชการนะคะอายุ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
37 ปีค่ะส่วนสถานภาพตอนนี้ก็ยังโสดอยู่นะคะแล้วก็มีรายได้นะคะจากการทำงานก็คือเงินเดือนประมาณ 21,000 บาทนะคะมีหักออมรายเดือนด้วยทั้งหุ้นสหกรณ์ออมทรัพย์ผ่อนชำระเงินกู้ซื้อบ้านแล้วก็รายจ่ายที่เหลือนะคะก็มีประมาณ 11,500 บาทนะคะแล้วก็มีการชี้แจงสินทรัพย์หนี้สินมาให้ด้วยนะคะส่วนเป้าหมายของเขามี
ใช่ค่ะ
3 ส่วนด้วยกัน 1. ต้องการจะลาออกเมื่ออายุ 50 ปีค่ะ 2 ก็คือชำระหนี้เงินกู้ซื้อบ้านหลังที่มีอยู่นั้นทั้งหมดเลยนะคะเมื่อลาออกจากราชการตอนอายุ 50 ปี 3 ก็คืออยากมีอิสรภาพทางการเงินโดยมีเงินใช้ประมาณเดือนละ 30,000 ถึง 40,000 บาทยังไม่รวมเงินเฟ้อในอนาคตนะคะแล้วก็ตั้งใจว่าจะอยู่ต่อไปประมาณ 20 ปีคือน่าจะสิ้นอายุขัยประมาณ 70 ปี
70ค่ะ
นะคะเคสนี้เป็นไงบ้างคะคุณนี้
คือเคสนี้นะคะต้องขอชมเชยเจ้าของเรื่องนะคะเพราะว่ามีความสามารถในการเก็บออมที่ค่อนข้างดีทีเดียวนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าพอเราเห็นว่าเป็นข้าราชการแล้วเงินเดือนไม่ค่อยสูงมากใช่ไหมคะแต่ว่าสามารถเก็บออมแล้วก็มีความมั่งคั่งสุทธินี่คือระดับแบบเป็นหลักล้านเลยทีเดียว
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อืม
นะคะก็
ที่มีอยู่ณปัจจุบัน
ใช่นะคะก็เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องของงบการเงินส่วนบุคคลนะคะโดยเริ่มจากงบดุลส่วนบุคคลก่อนนะคะจากที่เจ้าของเคสให้ข้อมูลมานะคะก็จะมีสินทรัพย์ประกอบด้วยสินทรัพย์สภาพคล่องก็คือเงินสด
ค่ะ
นะคะอยู่ที่ประมาณ 250,000 บาท
ค่ะ
นะคะแล้วก็มีสินทรัพย์เพื่อการลงทุนอยู่ 1,720,000 บาทซึ่งถือว่า
ค่ะ เยอะ
เยอะนะคะแล้วก็สินทรัพย์เพื่อการใช้สอยคือ1ล้านนี่ก็คือบ้านที่อาศัยอยู่ณปัจจุบันนะคะ
ค่ะ
รวมสินทรัพย์ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,970,000 เกือบ3ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ
อืม นี่คือฝั่งสินทรัพย์
นี่คือฝั่งสินทรัพย์ค่ะในขณะที่หนี้สินก็คือมีหนี้ระยะยาวก็คือหนี้ผ่อนบ้านนะคะเพียงอย่างเดียวอยู่ที่ประมาณ
มีบ้านค่ะ
900,000 บาท
อืม
นะคะเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยความมั่งคั่งสุทธิอยู่ที่ประมาณ2ล้านบาทซึ่ง
อืม
ถือว่า ค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็มีการเขาเรียกว่าอะไรทั้งออมทั้งลงทุน
ค่ะ
มาเป็นระยะระยะนะคะซึ่งก็
อืม
โอกาสที่จะเกษียณอายุได้ตามเป้าเนี่ยมีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงมากทีเดียวนะคะ
ค่ะ
ทีนี้เราก็มาคุยกันเรื่องของงบอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คืองบกระแสเงินสดส่วนบุคคลหรือรายได้ค่าใช้จ่ายนะคะ
ค่ะ
ก็เงินเดือนเนี่ยประมาณ 21,000 บาทนะคะแล้วเขามีรายได้จากดอกเบี้ยแล้วก็เงินปันผล
ใช่ค่ะ
เพราะว่าในพอร์ตการลงทุนเนี่ยก็จะมีตัวพันธบัตรแล้วก็มีหุ้นทุนของสหกรณ์นะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งจริงๆทางเจ้าของเคสไม่ได้ให้ตัวเลขมา แต่ว่านี่ก็ถือโอกาสคำนวณ
ประมาณการให้
ประมาณการให้นะคะ ก็อีกประมาณ 4,000 กว่าบาทนะคะเป็นสินทรัพย์จากไม่ใช่เป็นรายได้จากสินทรัพย์
อืม จากการลงทุนค่ะ
จากการลงทุนนะคะเบ็ดเสร็จก็คือจะมีรายได้ประมาณ 25,000 บาท
ค่ะ
นะคะ รายจ่ายเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 23,000 บาทนะคะ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเหลือเงินออมอยู่ได้ประมาณเดือนละ 2,400 บาท
ค่ะ
นะคะ เป้าหมาย
เป้าหมาย แรกของเขา
ค่ะ เรามาดูกันเรื่องของการเกษียณอายุที่อายุ
เกษียณค่ะ
50 ปีนะคะ ก็สมมติฐานก็อย่างที่คุณเฟิร์นเล่าไปแล้วนะคะ ก็อายุปัจจุบัน 37 ประมาณการอายุขัยอยู่ที่ประมาณ 70 นะคะ เราเบื้องต้นเนี่ยเริ่มที่เงินที่ต้องการใช้อยู่ที่ประมาณ 30,000 บาทก่อน
ค่ะ
นะคะ โดยที่อัตราผลตอบแทนจากการลงทุนที่ทำได้หลังเกษียณนะคะ เพราะว่าเราต้องเอาพอร์ตไปลงทุนนะคะอยู่ที่
ค่ะ
5% แล้วก็อัตราเงินเฟ้ออยู่ที่
อือฮึ 4%
4% นะคะ แผนภาพถัดมาเนี่ยจะแสดงให้เห็นว่าในการคำนวณเป้าหมายเกษียณอายุเนี่ยสิ่งที่เราต้องทราบก็คือเงินก้อน A ที่เราต้องมีเพื่อใช้หลังเกษียณนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จากงบดุลส่วนบุคคลที่เราคุยกันว่าเขามีความมั่งคั่งสุทธิอยู่ที่ประมาณ 2 ล้านก็คือ
ค่ะ
B ตัวเล็ก
อ่าฮะ
เวลาผ่านไปอีกประมาณ 13 ปีนะคะ B ก็จะกลายเป็น B ตัวใหญ่ แล้วเราก็จะมาดูว่าณจุดนั้นเนี่ยเงินที่มี
ค่ะ พอหรือเปล่า
พอเท่ากับที่เราอยากได้หรือเปล่านะ
A กับ B เป็นยังไง
ใช่นะคะ ก็มาดูกันเลยนะคะ นี้ได้ทำตารางเปรียบเทียบออกมานะคะที่ 3 ช่วงอายุ
ค่ะ
นะคะที่ 50 55 60 นะคะ
แล้วก็60
โดยที่ทั้ง3ช่วงอายุเนี่ยก็คือต้องการใช้ต่อเดือนหลังเกษียณเนี่ยที่
ค่ะ
30,000 นะคะ ปีหนึ่งก็คือ 360,000 นะคะ ด้วยเงินเฟ้อ 4% นะคะทำให้ถ้าที่เกษียณอายุอีก 50 ปีนี่คือเหลือเวลาอีก 13 ปีณ
ค่ะ
วันนั้นนะคะ ค่าของเงินที่เท่ากับมูลค่าของเงิน 360,000 เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเกือบ 600,000 บาท
อืม
นะคะ ในขณะที่การคำนวณเหมือนกันก็คือที่ 55 ปีเนี่ยเหลือเวลาอีก 18 ปี เพราะฉะนั้นเงินเนี่ยก็คือต้องเยอะขึ้น
ค่ะ อืม
เพราะว่าเวลายิ่งนานผลของเงินเฟ้อมันก็
ยิ่งทำงาน
ถูกต้องค่ะก็อยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
730,000 นะคะ ในขณะที่ 60 เนี่ยเงินที่ต้องมีเพื่อใช้ต่อปีนะคะ อยู่ที่ประมาณ 800,000 กว่าบาท
ค่ะ
เรามาดูกันว่าด้วยจำนวนเงินที่ต้องการใช้หลังเกษียณเนี่ยกับเงินที่มีปัจจุบันเมื่อเวลาผ่านไปด้วยการลงทุนปัจจุบันเนี่ย
มันเพียงพอหรือเปล่า
มันจะ ถูกต้องนะคะ ตารางกันมาก็ทำให้เห็นนะคะว่า เงินที่ต้องมีณวันเกษียณ
ค่ะ
ณอายุต่างๆกันที่ 50 55 60 นะคะ
อืม
ก็คือเงินก้อน A
ค่ะ
ถ้าที่อายุ 50 เงินที่ต้องมีคือประมาณ 11 ล้าน
ค่ะ
นะคะ เพราะว่าระยะเวลาลงทุนน้อย แต่ว่าระยะเวลาการใช้เงินของทั้ง 3 ก้อนเนี่ยมันเท่ากัน
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเงินเลยต้องมีเยอะ
อืม
นะคะ ในขณะที่อายุ 55 เนี่ยเงินที่ต้องมีอยู่ประมาณ 10 ล้าน
ค่ะ
นิดๆ แล้วก็ที่ 60 ต้องมี
8 ล้าน 4
8.4 ล้านนะคะ วันนี้เงินในพอร์ตลงทุนของเจ้าของเคสนะคะ เมื่อเวลาผ่านไปเนื่องจากว่าถ้าต้องการเกษียณตอนอายุ 50 เนี่ยระยะเวลาการลงทุนเหลือแค่ 13 ปี
ค่ะ
ทำให้เงินที่มีปัจจุบันเนี่ยพอถึงวันที่ครบ 50 เนี่ยมันโตเป็น 3.7 ล้าน
อืม
นะคะ
อันนี้คือลงทุนในแบบไหนคะที่เขาทำอยู่
ที่เขาทำอยู่ปัจจุบันนะคะซึ่งเขาก็จะมีทั้งหุ้นมีทั้งพันธบัตรนะคะ
อ๋อค่ะ อือฮึ
มีทั้งกองทุน
สหกรณ์
สหกรณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือยังอยู่แบบเดิมแล้วก็อยู่บนผลตอบแทนที่เขาทำได้นะปัจจุบันแล้วเราก็ดูว่าณวันที่เขาต้องการเกษียณอายุเนี่ยเงินตรงเนี้ยโตเป็นเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นที่อายุ 50 ก็จะโตเป็น 3.7 55 โตเป็น 5 ล้านเพราะระยะเวลาการลงทุนนานขึ้นนะคะ
อืม ค่ะ
60ก็โตเป็นเกือบ 7 ล้านนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นในแต่ละช่วงอายุเงินที่ขาดอยู่นะคะ ถ้าต้องการเกษียณที่ 50 ยังขาดเงินอยู่ประมาณ 7 ล้าน
ค่ะ
ถ้าต้องการเกษียณที่ 55 ขาดอยู่ประมาณ 5 ล้าน แล้วก็ถ้าเกษียณที่ 60 ขาดอยู่ประมาณ 1.6 ล้าน
ค่ะ
เมื่อเรารู้ว่าขาดแล้วเหลือระยะเวลาการลงทุนก็จะกลายมาเป็นแผนว่าจะต้องเก็บเท่าไหร่แล้วเอาไปลงทุนเพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่มันตอบโจทย์ แล้วก็ปิด gap อันนั้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าต้องการเกษียณที่
อือฮึ
50 นะคะ คุณเจ้าของเคสต้องเก็บเงินต่อเดือนเกือบ 23,000 บาท
ซึ่งตอนนี้มีอยู่2,000กว่าบาท
ใช่
ที่เป็นสุทธิ
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
ก็อาจจะ
ยากนิดนึง
ยังยากนิดนึงนะคะ ในขณะที่ถ้าต้องการเกษียณ 55 เนี่ยก็เก็บเงินเพิ่ม ที่เดือนละ 8,000 กว่าบาท
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ถ้าต้องการเกษียณที่ 60 ก็จะเก็บเพิ่มอยู่ที่ 1,600 บาท
อือฮึ
นะคะ เพราะฉะนั้น
พอร์ตการลงทุน
ก็คือพอร์ตการลงทุนก็ขึ้นอยู่กับว่า คือจากสัดส่วนที่ เจ้าของเคสลงทุนมาเนี่ยนะคะเขาได้ลงทุนในหุ้นแล้วก็กองทุนรวมหุ้นเนี่ยสัดส่วนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 20% จากของเดิมที่ทำมานะคะ
ของเคส ค่ะ
เพราะฉะนั้นความอัตราผลตอบแทนที่คาดหวังณตอนนี้อยู่ที่ประมาณ
ต่อปี
7.5 ต่อปี
ค่ะ
ณพอร์ตที่เขาทำอยู่ปัจจุบันนะคะ ทีนี้ด้วย 7.5 เนี่ยก็คือเลยเป็น assumption แล้วก็เลยได้ตารางเมื่อสักครู่
ค่ะ
นะคะ ก็ถ้ายัง maintain แบบนี้เราก็ได้ผลตอบแทนเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 7.5 การเกษียณที่ 50 อาจจะ ยากเกินไป
ค่ะ
แต่ถ้าขยับวิธีการก็จะมี 2 อันคือขยับอายุเกษียณ
หรือ
หรือ มีการเพิ่มสัดส่วนลงในสินทรัพย์เสี่ยงที่มากขึ้นนะคะ
ที่มากขึ้น
โดยที่ถ้าเพิ่มความเสี่ยง โดยเพิ่มสัดส่วนเนี่ยอยู่ในหุ้นเพิ่มอีกสัก 20% นะคะ
ค่ะ
ผลตอบแทนเฉลี่ยจะอยู่ที่ 11.8 พอผลตอบแทนเฉลี่ยสูงขึ้นเนี่ย
อืม
ก็จะทำให้โอกาสถูกต้องค่ะในการที่จะเกษียณอายุที่
ความเป็นไปได้ มีมากขึ้น
50 เนี่ยมีมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
ดังนั้น อัตราผลตอบแทนที่ทำได้เนี่ยควรจะอยู่ระหว่าง 7.5 ถึงประมาณ 5% ซึ่งขึ้นอยู่กับเจ้าของเคสต้องลองไปพิจารณาความสามารถในการรับความเสี่ยง
อืม ค่ะ
ว่าถ้าอยากเกษียณได้ตามเป้าหมายต้องขยับ
ความเสี่ยงขึ้นมา
ความเสี่ยงขึ้นมา
ไหวไหม
ไหวไหมแต่ถ้ามองว่าทำแบบนี้แล้วโอเคสบายใจมีความสุขแล้วก็
ค่ะ
ทำงานยังมีความสุขกับการทำงานก็ขยับอายุเกษียณออกไปอีกสักนิดนึง
ค่ะ อืม ค่ะมี2 option ให้เลือก
นะคะ ใช่
ขยับความเสี่ยงให้มากขึ้นหรือขยับอายุการทำงาน
ถูกต้องค่ะ
นะคะจริงๆถ้าเขาเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายได้
ถูกต้อง
ก็จะเป็น option ที่3ให้กับเขาด้วย
ก็จะเป็น option ที่3ใช่ถูกต้องค่ะเพราะว่าจะมีตรงที่เขาพูดว่ารายได้เฉลี่ยต่อรายจ่ายเฉลี่ยต่อเดือนอีก
อืม
11,000 ที่ไม่ได้
ค่ะ ทำอะไร
บอกที่มาว่าเอาไปใช้อะไรยังไงซึ่งถ้าตรงนั้นเนี่ยสามารถ นะคะลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นลงนะคะก็เป็นไปได้
อืม
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเขาผ่อนบ้าน
ค่ะ
สัญญาเนี่ยคือ15ปีผ่อนไปแล้ว2ปี
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้น2ปีเนี่ยเหลืออีก13มันก็จะไป match ตอน50พอดีถูกไหมคะเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
ประเด็นเรื่องปลดหนี้บ้านเนี่ยทำได้อยู่แล้ว
เป็นไปได้ตามปกติอยู่แล้ว
ถูกต้องทีนี้พอขยับอายุเกษียณเป็น 55 5ปีที่เหลือเนี่ยพอไม่มีภาระต้องผ่อนบ้าน
ค่ะ เงินก็ไปลงทุนได้
ถูกต้องเพราะฉะนั้นอายุที่น่าจะเกษียณได้ก็คืออยู่ที่ประมาณ55 ถ้าด้วยถูกต้องค่ะด้วยยังไม่ต้องทำอะไร
ค่ะที่แบบสบายๆค่ะ
ถูกไหมคะเพราะว่าพอถึง50พอไม่ต้องผ่อนบ้านมีเงินก้อน
ก็ไปโปะ
ก็ไป
ไปลงทุนเพิ่ม
ไปลงทุนเพิ่มนะคะเพราะฉะนั้นไอ้จาก 8,000 กว่าบาทเนี่ยพอมันมีเงินตรงที่ไม่ต้องผ่อนเนี่ยมันก็อาจจะทำให้
ไปถึงเป้าหมายได้
สามารถ ถูกต้องค่ะที่55ได้แต่ว่าถ้าอยากไวและก็อยากได้ที่50เหมือนเดิมก็อย่างที่เราคุยกัน
ค่ะ
นะคะก็คือ เขาเรียกว่าอะไรนะ
เสี่ยงมากขึ้น
เสี่ยงมากขึ้นต้องเสี่ยงมากขึ้นแล้วก็เพิ่มรายได้ลดค่าใช้จ่ายให้เพิ่มมีเงินออมลงทุนมากขึ้น
ค่ะ แปลว่าถ้าเขาลงทุนด้วยความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้น 7.5% ถึง 12% โดยประมาณเขาจะสามารถเกษียณได้ในอายุ50ปีถูกต้องไหมคะ
ค่ะ ค่ะ มีความเป็นไปได้มีความเป็นไปได้แล้วก็อีกอันนึงก็เนื่องจากว่าในส่วนของการเกษียณเนี่ยมันจะมีเงินของกบข
อืม ใช่ค่ะ
หรือกองทุนบำเหน็จบำนาญราชการถูกไหมคะซึ่งตรงนี้ไม่ได้ให้ข้อมูลมา
อืม
ถ้าพิจารณาแล้วรวมเงินก้อนที่เก็บไว้เพราะว่าโดยปกติเนี่ยราชการเนี่ยเราสมทบ 3% ทางรัฐ
ค่ะ รัฐบาล
สมทบให้อีก 3% ถูกไหมคะซึ่งถ้าตรงนั้นเนี่ยเรารู้ตัวเลขเนี่ยเอาไปรวมก็โอกาสที่จะเกษียณที่
50
50 ก็
มีมากขึ้นด้วย
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะมีความเป็นไปได้สูงค่ะ
ค่ะ อือฮะทีนี้คำถามต่อมาก็คือแล้วที่ว่า 7.5 ถึง 12% นี้
ค่ะ
ต้องนำไปลงทุนในอะไรบ้างคะคุณนิ้งคะ
ก็จะมีตัวอย่างการจัดพอร์ตลงทุนมาให้นะคะถ้า
ค่ะ
maintain อยู่ที่ 7.5% เนี่ย สัดส่วนนะคะก็ลงในตราสารเงินประมาณ 40% ตราสารหนี้
ค่ะ
40 หุ้น 20% นะคะก็จะได้อัตราผลตอบแทนคาดหวังอยู่ที่ 7.5 โดยที่ตราสารหนี้หรือตราสารเงินเนี่ยก็แนะนำให้ลงกองทุนนะคะในขณะที่ถ้าหุ้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็ อาจจะลองเพิ่มที่ LTF ดูนะคะ เพราะว่าพอรายได้สูงขึ้น
ค่ะ
ฐานภาษีจะสูงขึ้น
อืม
ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นการลงใน LTF หรือ RMF ในส่วนเพิ่มของจากการส่งกบขเนี่ยก็น่าจะทำให้ผลตอบแทนโดยรวมสูงขึ้นได้ เพราะว่ามันมีเรื่องของการประหยัดภาษีมาด้วย
ค่ะ อืม
นะคะ ในขณะที่ถ้าเป็นประมาณ 11.8 พอร์ตเนี่ยนะคะ ก็เพิ่มสัดส่วนในหุ้นจาก 20 เป็น 40 นะคะแล้วก็อาจจะมีพวกสินทรัพย์ทางเลือกเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ
ค่ะ อืม
อยู่ที่ทองคำหรือแต่จริงๆทองคำช่วงนี้ก็อาจจะยังค่อนข้าง
ผันผวน
ผันผวนนะคะ
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นหุ้นไปเลย 50 หรือว่าอาจจะเพิ่มมีทองคำเพิ่มขึ้นมา 10% นะคะแล้วก็ส่วนของตราสารเงินตราสารหนี้เนี่ยผสมรวมกันอยู่ที่ประมาณ
อือฮึ
50 สัดส่วนก็คือจะเป็นประมาณ 50-50
ค่ะเสียง 50เสียงน้อย50
นะคะ ถูกต้องค่ะแล้วก็ยังคงแนะนำว่าอย่าลืมคำนวณเรื่องของรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น
อือฮึ
แล้วก็คำนวณเรื่องสิทธิภาษีด้วย
ค่ะ
นะคะ เพราะการลงทุนในสินค้าการเงินที่ให้ผลประโยชน์ทางภาษีเนี่ย มันจะได้ประโยชน์ตรงที่เราสามารถประหยัดภาษีแล้วเอาภาษีตรงนี้กลับมาลงทุนเพิ่มได้
ค่ะ
นะคะ
อย่าเพิ่งเอาเงินคืนไปใช้ก่อนละกันใช่ไหมคะมา reinvest ดีกว่า
ใช่ ใช่เอามา reinvest ใช่ค่ะ
ค่ะข้อแนะนำแล้วก็ทิ้งท้ายเพิ่มเติมให้กับท่านนี้ค่ะ
ค่ะ ก็ถ้าด้วยข้อมูลเท่าที่มีอยู่ตอนนี้นะคะ ก็อาจจะยังไม่สามารถเกษียณได้ที่ 50 นะคะ
อือฮึ
แต่โอกาสเป็นไปได้คืออยู่ที่ประมาณ 55 ปีขึ้นไป
ค่ะ
นะคะ และถ้า นำเงินที่อยู่ในกบขมาพิจารณาด้วยก็จะทำให้ความเป็นไปได้ในการเกษียณที่
อืม
50 เนี่ยอาจจะมีสูงขึ้น
ค่ะ
นะคะ แล้วก็เงินกู้เนี่ยสามารถชำระหมดภายใน 50 ปีแน่นอนนะคะ แล้วก็อาจจะต้องกลับไปพิจารณาเรื่องระดับความเสี่ยง
ค่ะ
ที่ยอมรับได้นะคะว่า จะสามารถเพิ่มการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงที่เพิ่มมากขึ้นกว่านี้ได้หรือไม่นะคะ
ได้หรือไม่
เพื่อให้ผลตอบแทนของพอร์ตสูงขึ้น แล้วก็ทำให้ไปถึงเป้าหมายทางการเงินมากขึ้นนะคะ
อือฮึ
แล้วก็อย่างไรก็ตามก็อย่าลืมอัปเดต นะคะ ข้อมูลการเงินข้อมูลทางภาษีนะคะ ทบทวนแผนการเงินแผนการลงทุนเป็นประจำนะคะ อย่างน้อยปีละ1ครั้ง
อือฮึ
นะคะ เพื่อพิจารณาปัจจัยต่างๆเข้ามา
ที่อาจจะเปลี่ยนแปลงไป
ถูกต้องค่ะ ในการที่เราจะไปถึงเป้าหมายการเงินของเราหรือเปล่า
ค่ะ
นะคะ
ก็ถือว่าเป็นคำแนะนำนะคะที่สำหรับท่านนี้นะคะเป็นไปได้แน่นอนนะคะสำหรับเรื่องของการเกษียณนะคะแต่อย่างไรก็ตามอาจจะต้องยืดอายุไปนิดนึง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ด้วยเงื่อนไขที่มาอยู่ในเคสนี้นะคะแต่ว่าท่านรวมเงินของกบขหรือแม้แต่ประกันสังคมหรือแม้แต่เงินอื่นๆที่เขาออมเพิ่มได้ก็อาจจะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
achieve เป้าหมายที่50ปีในการเกษียณอายุได้
ใช่ค่ะ
ส่วนเรื่องของบ้านได้แน่นอนตามเป้าหมายนะคะส่วนอิสรภาพทางการเงินที่บอกว่าต้องการใช้ประมาณนี้คุณนี้ก็ทำเคสมาให้ดูแล้วนะคะว่าเงินเฟ้อ
ได้แน่นอน ค่ะ ค่ะก็คือถ้าเดือนละ 30,000 เนี่ยเป็นไปได้ แต่ถ้า 40,000 เนี่ยอาจจะต้องขยายอายุนิดนึง
ก็ต้อง เพราะต้องบวกเงินเฟ้อไปอีก
ถูกต้องค่ะ
นะคะเพราะค่าเงินเฟ้ออย่างที่เห็นโตมาเท่านึงเลยนะ
โต ใช่เงินมันทำให้เงินด้อยค่ามากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> น่ากลัวเหมือนกัน
ก็ต้องเลยอยากจะฝากเรื่องของเคสก็คือเรื่องของการพิจารณาการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงที่มากขึ้นตามระดับความเสี่ยงที่รับได้
ค่ะ
นะคะ
จริงๆลองไปทำแบบประเมินความเสี่ยงดูก็ได้นะคะตามสถาบันการเงินหรือว่าบลจ.ต่างๆเขาก็จะมีให้ทำไว้ให้รู้ว่ารับความเสี่ยงได้แค่ไหนจะได้ลงทุนให้เหมาะกับตัวเองด้วยนะคะคุณนี้อยากทิ้งท้ายกับข้าราชการท่านอื่นๆที่ตั้งใจจะเกษียณเร็วใน
ได้ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะค่ะ
โปรไฟล์ที่ใกล้เคียงกันแบบนี้ด้วยไหมคะ
จริงๆความสำคัญเนี่ยอยู่ตรงที่ความสามารถในการออม
อือฮึ
นะคะคือถ้าเรามีความสามารถในการออมมีวินัยในการออมนะคะไม่ว่า จะเกษียณด้วยคือเงินเดือนเนี่ยก็จะไม่มีประเด็นเท่าไหร่เลยนะคะเพราะว่าอย่างท่านเนี้ยเป็นตัวอย่างที่ดีมากเพราะว่าออมเก่ง
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
แล้วก็ค่อนข้างลงทุน ได้ ดีทีเดียว
ระดับดี
นะคะก็คือมีวินัยในการออมและมีวินัยในการลงทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากจะทิ้งท้ายว่า
ค่ะ
ถ้าเรามีความเขาเรียกมีความมีเป้าหมายและมีวินัยในการออมอย่างสม่ำเสมอเนี่ยเป้าหมายทางการเงินที่เราตั้งใจไว้เนี่ยไปถึงแน่นอน
ค่ะ
นะคะ
ล่าสุดคนนี้ออกหนังสือเล่มแรกของตัวเองด้วยอยากให้พูดให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันเผื่อใครอยากติดตามผลงานแล้วก็ไปต่อยอดเรื่องของการวางแผนการเงินเพิ่มเติมกับคุณนี้บ้างค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ได้ค่ะก็หนังสือชื่อเปลี่ยนชีวิตสู่ความมั่งคั่งด้วยการวางแผนการเงินนะคะ
ค่ะ
จะวางแผงวันที่9ตุลาคม
จริงๆวันนี้เลย ใช่เลยวันที่9ตุลาคมค่ะ
อ๋อเออนั่นน่ะสินะลืมวันลืมคืน
<laughs> พอดีตอนนี้บันทึกเทปไว้นะคะวันที่9 ตุลาคม
ค่ะค่ะวันที่9ตุลาคมนะคะที่ร้านหนังสือ C1
ค่ะ
นะคะแล้วก็จะเปิดตัวที่งาน
สัปดาห์หนังสือ
สัปดาห์หนังสือแห่งชาติที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะวันที่26ตุลาคมที่บูธ C1
ตอนกี่โมงคะ
เที่ยงครึ่งถึงบ่ายสองนะคะถ้าเกิดว่า
อ่าฮะ ไม่ติดอะไรก็ไปเจอคนนี้ได้
ไม่ติดอะไรแล้วก็ถ้าแวะเวียนหรือว่าเดินเลือกซื้อหนังสืออยู่นะคะก็อย่าลืมแวะมาเจอกันที่บูธ C1 นะคะค่ะ
อุดหนุนได้ นะคะ มั่งคั่งเปลี่ยนชีวิต
เปลี่ยนชีวิตด้วยเปลี่ยนชีวิตสู่ความมั่งคั่งด้วยการวางแผนการเงิน
ให้ โอเค ค่ะเปลี่ยนชีวิตสู่ความมั่งคั่งด้วยการวางแผนการเงินนะคะหนังสือเล่มใหม่ของคุณนี้อุดหนุนได้วันนี้วางแผนแล้วนะคะที่ร้าน C1 ทุกสาขาแล้วก็เดี๋ยวเราก็คงได้พบคุณนี้บ่อยๆนะคะเพราะว่าจะแวะเวียนมาวางแผนให้กับคุณผู้ชมแบบนี้สม่ำเสมอเลยด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะสำหรับคุณนิภาพันธ์พูลเสถียรทรัพย์นะคะนักวางแผนการเงินจากสมาคมนักวางแผนการเงินไทยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
นะคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ ค่ะ ได้ค่ะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
หมดเวลาของรายการลงแล้วนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราทิ้งท้ายกันนะคะสำหรับใครที่อยากจะวางแผนการเงินกับเรานะคะข้อมูลที่ต้องการ2ส่วนค่ะ1ก็คือข้อมูลส่วนบุคคลนะคะสินทรัพย์หนี้สินรายรับรายจ่ายรายได้ทั้งหมดของคุณนะคะแล้วก็ความสามารถในการรับความเสี่ยงพอร์ตการลงทุนหรือแม้แต่สิ่งที่คุณเผชิญอยู่ณปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหนี้สินหรือว่าความมั่งคั่งที่มีอยู่แล้วก็ตามนะคะ2ก็คือเป้าหมายทางการเงินนะคะเขียนมายิ่งละเอียดยิ่งดีนะคะทั้งเป้าหมายระยะสั้นกลางยาวนะคะแล้วก็ระบุเวลาแล้วก็จำนวนเงินให้ชัดเจนนะคะส่งมาที่อีเมลของเฟิร์นเองนะคะ sirathaya@set.or.th ค่ะในหัวข้อวางแผนการเงินนะคะแล้วก็ติดตามการวางแผนได้นะคะที่ Facebook Fanpage ค่ะ Smart Money _Money Channel เดี๋ยวจะมีอีเมลตอบกลับทุกๆอีเมลแน่นอนแต่ว่าอาจจะใช้ระยะเวลานิดหนึ่งนะคะ ทิ้งท้ายกันด้วยกิจกรรมที่เราจะไปร่วมกันนะคะในวันที่ 7-9 พฤศจิกายนนี้นะคะสำหรับการเดินทางเยือนพม่านะคะเพื่อไปดูโอกาสทางธุรกิจนะคะพิชิตใจชาวพม่าซึ่งถือว่ากำลังเป็นประเทศเนื้อหอมมากๆในขณะนี้นะคะโดยเป็นการเจาะลึกพฤติกรรมผู้บริโภคกับ 2 กูรูนะคะจาก Envirosell ประเทศไทยนะคะเพื่อไปดูกลยุทธ์การพิชิตใจชาวพม่าแล้วก็คุณเกรียงไกร กาญจนโภคินนะคะเจ้าของบริษัทอีเวนต์อันดับ 7 ของโลกค่ะที่ถือเป็นผู้บุกเบิกอุตสาหกรรมด้านอีเวนต์ในพม่าได้สำเร็จก่อนใครนะคะเดินทาง 7-9 พฤศจิกายนนี้เพียง 30 ท่านเท่านั้นนะคะมูลค่า 42,500 บาทต่อ 1 ท่านนะคะสำรองที่นั่งได้หรือว่าสอบถามรายละเอียดที่ 022292222 ต่อ 3435 และ 3433 ค่ะ เราทิ้งท้ายกันด้วย Smart Quote เช่นเคยนะคะวันนี้เป็นเรื่องของอุปสรรคแล้วก็เครื่องมือในการพิชิตอุปสรรคนะคะเพื่อจะนำไปจัดการกับอุปสรรคที่ทำให้คุณไม่ประสบความสำเร็จทางการเงินหรือว่ากำลังที่จะก้าวไปสู่อุปสรรคในการที่จะชนะใจหรือว่าพิชิตเป้าหมายทางการใช้ชีวิตได้เช่นเดียวกันนะคะส่วนนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
อุปสรรคหยุดรออยู่ทุกที่ในวิถีชีวิต ไม่มีใครก้าวสู่ความสำเร็จได้โดยไม่ผ่านอุปสรรคก่อน เพื่อชัยชนะแห่งจุดมุ่งหมาย ท่านจะต้องมีเครื่องมือต่อสู้ชนิดหนึ่ง นั่นคือกำลังใจ นิรนาม